ข้างใด
รู้หมดแหละ แม่น้องน่ะก็รักน้องละค่ะแต่การรักลูกแบบผิดๆเนี่ย นะ การรักลูกแล้วชี้นำให้ลูกไปทำอะไรที่ผิดๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ค่ะ
ใจ
ของอ้อเลี้ยงลูกให้เหมือนเพื่อนให้เขาคิดว่าเราเนี่ย เวลาที่เขามีปัญหาอะไรให้เขากล้าที่จะคุยกับเราถ้าอ้อไปเลี้ยงลูกได้ให้เขาอยู่ในกฎระเบียบจนมากเกินไปนะ เขามีปัญหาอะไรเขาจะไม่กล้าพูดกับเราเลย
เขา นำเขา ยามหนาวเขาก็สิกอด ยาม
ถ้าเขาไว้ใจที่จะบอกอะไรเราเวลาเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาจะไม่ต้องเด็กบางคนถึงขั้นคิดสั้น คุณเนี่ยเมื่อวานที่อ้อออกรายการกับอาจารย์จาตุรนต์นะคะ เคยดูคดีที่ต่างประเทศไหมที่แม่เนี่ย ทำให้ลูกป่วยโดยที่ลูกไม่ได้ป่วย อันนี้อ้อเคยเห็นใน TikTok อ้อเคยดูอยู่ ที่เป็นคดีกันจนเด็กคนนี้โตขึ้นมาแล้วเขาโตขึ้นแล้วก็มีสังคมมีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ต แม่โกนหัวลูกให้ลูกนอนติดเตียงให้ลูกเป็นคนป่วยเพื่อขอเรี่ยรายเงินรับบริจาคจากหลายๆคนจนมีรายได้มหาศาล จนลูกโตขึ้นมาแล้วเขาเล่นโทรศัพท์เขาคุยกับ คนในโซเชียลแล้วเขารู้ว่าเขาไม่ได้ป่วย แล้วเด็กเกิดความแค้นไง ร่วมมือกับแฟนหนุ่ม ตุยแม่ตัวเองเลย ทำเป็นหนังด้วยใช่ไหมใช่ใช่อ้อเห็นอยู่เรื่องนี้น่าสนใจแล้วมันเป็นเรื่องจริงนะคะ อ้อไม่อยากให้เคสเนี้ยเป็นแบบนั้น นั่งวีลแชร์เป็นคนป่วยติดเตียงหัวโล้นตลอดเวลา จนเขามารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นนี่เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ พี่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะคะ แล้วไม่ใช่ลูกตัวเองด้วยใช่ไหม สุดท้ายเด็กก็บงการตุยชีวิตผู้หญิงคนนั้นไป มันชื่อเรื่องอะไรนะมันจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะ เขาเอามาทำเป็นหนังเลยนะมันชื่อเรื่องอะไรวะใครรู้บอกหน่อย ใช่ค่ะเด็กจะอยู่ยังไงในสังคม ใช่อ้อจะไปหาดูเหมือนกันอ้อเคยดูใน TikTok ผ่านๆค่ะเขา spoil ให้ฟังมันน่าสนใจมาก
ดู Netflix ดิ
ไม่ใช่มารายนะชื่อมารายนะหรอไม่ใช่ <laughs> สิมารายนะปีสัง นางฝรั่ง
ดู Netflix ดิ
ไม่ใช่มารายนยะอะไรนะ
ดู Netflix ดิ
เออ
หนูว่าใน Netflix มีนะ
เอาจริงๆนะ คุณรู้ไหมว่าถ้าเรื่องนี้มันจบลงเนี่ยแล้วมีคนเอามาสร้างหนังได้เลยนะอี story เชื่อมจิตเนี่ย รามายณะเรื่องอะไรนะ <laughs> เดี๋ยว เชื่อไหม เอามาสร้างหนังได้เลยนะอีเชื่อมจิตเนี่ย
พ่อแต่ได้ย่างไป แต่สุดท้ายกินเจ้า
หนังเชื่อมจิตเวชไม่ใช่ ไม่ใช่เชื่อมจิตเวช เฮ้ยถ้าเอามาทำเป็นหนังเนี่ยแม่งเอาว่าคนไทยดูนะ <laughs> ถ้าเป็นหนึ่งแล้วตอนจบจะเป็นแบบไหนพี่อ้อ ก็ต้องรอดูนะคะตอนนี้รอศาล สั่ง นะคะ ให้แม่ไปแจ้งความเถอะให้เขาแจ้งเถอะเขาอยากแจ้งก็แจ้ง ตกใจตลอดเลย เวลามีข้อความอะไรมานี่ก็ตกใจตลอดเลยตอนนี้ ใช่ตอนเด็กอ้อเห็นคลิปตอนเด็กน้องน่ารักนะคะ แต่ เรื่องครอบครัววิปริตอุ๊ย พ่อแม่รังแกฉันไหมชื่อเรื่องง่ายดี <laughs> ชื่อเรื่องแบบไทยๆยังไงพ่อแม่รังแกฉัน <laughs> มาแล้วหอมแคท ต้องให้พจน์อานนท์สร้างเปล่าพี่พจน์เขาจะสร้างหนังฮาๆไงเรื่องนี้ไม่ฮานะเว้ย ใครจะรับบทแม่เขาวะ ใครจะรับบทแม่ ไม่ใช่กูแน่ ไม่ใช่
พอแต่ยามใจ
ไม่ค่ะไม่ ไม่นะคะทุกคนไม่ค่ะ
อาย
ทุกคนไม่
เจ้า
ไม่นะคะทุกคนไม่ค่ะ
ตลก
ไม่ค่ะ
หัวเมา
ไม่ หลอนแล้วเสียงน่ะติดไปแล้ว
โอ้ยปวดหัว จนมาพ้อเจ้าคนไทยเจ้าผู้งามอวยปานแต่ อ้ายขอแนมแม่จ้า
ใครจะเหมาะวะ ไม่มีหรอก
โอ้ใจที่แพ้พัง
ใช่ค่ะพี่สวยเกินไปพี่รับบทนี้ไม่ได้จริงๆพี่ขอสละจิตนะคะ เชื่อมจิตแป๊บนึงผัวกับเจ้าอีหยังแป๊บนึง โอ้ยคุณแพรรี่อย่าอย่าอย่าพวกเธอต้องเอาฉันเป็นทีม adventure สิ เธอจะให้ฉันไปเป็นฝั่งนั้นไม่ได้ บทนี้รับไม่ได้ต้องถอดฟันก็พูดไป เอ๊ะถ้าวันศุกร์นี้ไปออกรายการอีกใส่คาดผมนี้จะสวยไหมเราใส่ให้แบบสวยมันก็สวยนะเอาจริง เคสเมื่อคืน <laughs> อยากซูมเหรอ ซูม ช่วยถอด เธอไม่เคยดูใหม่เจริญปุระเหรอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพี่สูตรเขาใส่แบบนี้เลยนะ เห็นไหม เจอซูมของพี่ต้นอ้อนะคะ ซูม ใส่ให้สวยมันก็สวยเธอเอ้าใส่ให้งามมันก็งามเห็นบ่ใส่ให้เป็นแบบมันก็สวย มันอยู่ที่ หุ่น มันอยู่ที่ไม้แขวนไหน นี่ฉันใส่เป็นใหม่เจริญปุระนี่ดินี่เอา เห็นไหมล่ะ แฟนคลับส่งมาให้ พี่เป็นศาสนาคริสต์ แต่พี่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะเห็นไหมมันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ เราจะต่างศาสนาแต่เราเป็นคนไทยด้วยกันไม่อยากให้เกิดการแตกแยกกันในสังคมไทยโดยเอาพระพุทธศาสนามาหาผลประโยชน์นะคะ ทำไมคุณแม่ต้องใส่คาดผม พวกเธอพูดเองนะแม่ผมบางฉันไม่ได้พูด ที่อ้อทราบมานะคะพม.จะยื่นศาล น่าจะ ในระหว่างนี้ในระหว่างทางที่กำลังจะ รวบจะยื่นศาลถ้ามีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมที่เป็นการคุกคามเจ้าหน้าที่หรือเด็กอยู่ในอันตรายคำว่าอันตรายไม่ได้ว่าจำเป็นต้องทำร้ายร่างกายหรืออะไรเด็กนะคะแต่ว่ามีภาวะสุ่มเสี่ยงให้เด็กกระทำความผิด ตามจริงอ้อมีนัดกับพี่ปิ่นวันศุกร์ค่ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูลองโทรคุยให้ก่อน แป๊บนึงนะ เคสเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเคสเมื่อคืนนี้น้องเนี่ยไปลงคือเขาก็ตามแหละว่าเขาไม่เจอเด็กแต่คือวันนี้เด็กไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวอ้อจะคุยกับเจ้าหน้าที่อาจจะลงพื้นที่วัน อ้ออยากลงพื้นที่ที่บ้านอ้อไม่อยากลงที่โรงเรียน เพราะอยากไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ของเด็กเลย เป็นวันเสาร์ น้องไปโรงเรียนอยู่ค่ะตอนนี้ แต่ว่าอ้ออยากไปเจอสภาพแบบเจอแม่อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย อิงเอากุญแจให้พี่ปาร์คหน่อยโยนไปข้างล่างให้หน่อย
อ๋อ
ใช่อ้อต้องไปเองค่ะ จมูกอ้อทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์จ้า วันนี้วันที่12แล้ว วันศุกร์ไปตัดใหม่แล้วค่ะ ทนายเป็นอะไรกับแม่ทำไมหน้าคล้ายๆกัน ชาติที่แล้วลูกของเห็นบอกว่า เห็นแอดมินที่เขาออกมาเขาบอกว่า แม่เนี่ยยกให้ลูกชายของทนายเนี่ยเป็นลูกของ อาจารย์น้อง ยังบวมอยู่ไหมคะก็ยังตรงนี้มันยังไม่รัดแกนเลยค่ะต้องรอ ตรงนี้ก็ยังก็ได้อยู่แต่มันก็ยังบวมอยู่ เท่าไหร่เหรอ400,000 กว่าค่ะ แต่อ้อไม่ได้จ่าย ตั้งแต่ทำจมูกมาอ้อยังไม่ได้พักอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่3 วันนั่นแหละ
โอ้ย
เด็กอยู่กับพ่อติดบุหรี่ติดการพนันไปเอาออกมาค่ะ อ๋อทำซี่โครงค่ะทำซี่โครงมันก็เลยแพงมันเป็นงานแก้มั้งคะซี่โครงมันหลักแสนอยู่แล้วค่ะ เลิกใส่ที่คาดผมฉันก็ว่าอยู่ เป็นคนอยู่ดีๆไม่ชอบนะชลิดา จะเป็นนกแสกให้ได้เลยนะเราเนี่ย คุณอี้จะเอาไงล่ะครับหมายถึงอะไรคะ ใช่ค่ะอ้อไปดูที่บ้านเองดีกว่าซึ่งต้องไปช่วยเด็กทั้งหมด3-4 คนเลยนะ ไปถึงศาลแม่จะแถกับศาลไหมกล้าหรอ ถ้ากล้าช็อตที่ศาลนี่เขายิ่งเห็นพฤติกรรมแม่เนี่ยเด็กอยู่กับแม่ไม่ได้เลยนะคะ ก็ให้เขาแถไปค่ะยิ่งเขาแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาศาลเขาจะดูจากพฤติกรรมของคุณว่าเด็กสมควรที่จะอยู่กับคุณหรือคุณต้องไปบำบัด ว่าเอาแม่ไปบำบัดมากกว่าลูกแล้ว ศาลน่าจะให้แม่ไปตรวจสุขภาพจิตแล้ว ใกล้จบแล้วแหละ เดี๋ยวรอศาลสั่ง เพราะว่าถ้าไม่ใช่วันศุกร์นี้ก็วันจันทร์ไม่เกินนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นคดีประเด็นสังคมด้วย คิดว่านะพม.จะยื่นศาล วันศุกร์เช้าค่ะก็อยู่ที่ศาลว่าจะพิจารณา วันนั้นเลยหรือว่าอีกวันคือเสาร์อาทิตย์นะศาลก็ทำงานนะ ศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ ในระหว่างนี้นะคะในระหว่างนี้เนี่ย ระหว่างนี้ที่ก่อนจะยื่นวันศุกร์เนี้ยถ้ายังมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ใส่ไปเพิ่มค่ะอย่างที่วันนี้คุณไปแจ้งความพม.เนี่ยบอกว่าพม.คุกคามลูกคุณเนี่ย หมาจนตรอกอะค่ะนี่คืออาการของหมาจนตรอกชัดเจนเลย นี่คือแบบสู้ไม่มีหลักการอะไรแล้วไม่สนใจกฎหมายแล้วว่าได้หรือไม่ได้